แห่ทักรัวๆม่ายสาวลูกหนึ่งชุดนี้แซ่บต้องร้องขอชีวิต อยู่ๆก็ถูกโยงจับตาเรื่องความรักอีกครั้งสำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดี แพท ณปภา หลังมีคลิปที่ถูกเผยแพร่ใน TikTok เป็นภาพของแพท ณปภาพร้อมลูกชาย และชายปริศนาอีกหนึ่งคน ซึ่งมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามด้วยความสงสัยว่าหนุ่มคนนี้เป็นใคร ใช่หวานใจคนใหม่ของแพทหรือเปล่า ซึ่งสาวแพทก็ชัดเจนว่าตอนนี้ยังไม่มีแฟนยังโสด ลูกหนึ่งอยู่จ้า โดยทุกวันนอกจากทำงานแล้ว สาวแพทก็ทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับลูกชายคนเดียวเท่านั้น แต่ที่แม่ไม่เคยหยุดเลย คือความสวยและความแซ่บซึ่งหากได้ติดตามเธอในอินสตาแกรมแพท_ณปภาของสาวแพทมักจะมีภาพสวยๆแซ่บๆมาลงเป็นคอนเทนต์ให้แฟนคลับ ตามกดไลค์คอมเมนต์รัวๆอย่างภาพล่าสุดก็ทำแซ่บขยี้ใจ จนสาววัยรุ่นต้องหลีกทางเลยจ้า ขอขอบคุณภาพแพท_ณปภาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ